สวัสดีครับ ผมวิรเชษฐ์ขันเงินครับ ประธานเจ้าหน้าที่สายงานนวัตกรรม บริษัท Kumwell Corporation จำกัดมหาชน วันนี้จะมานำเสนอสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเพิ่มทักษะชั้นสูงของท่านให้กับองค์กรในเรื่อง Electromagnetic Compatibility หรือเราที่เรียกว่า EMC หลักสูตรนี้สำหรับภาคอุตสาหกรรมนะครับเอาไปประยุกต์ตั้งแต่ออกแบบใช้งานแก้ปัญหา ซึ่งในโลกปัจจุบันนั้น Smart City เจอปัญหาบ่อยมากครับ การรบกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากในองค์กรเอง จากนอกองค์กรเอง จากฟ้าผ่า หรือการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องมีปัญหามากมาย นี่คือ solution ที่ท่านจะได้เรียนรู้ในเวลา 2 วันนะครับที่ BOI ได้กำหนดเป็นหลักสูตรขึ้นมาจากวิทยากร เช่น ผมวิรเชษฐ์ขันเงิน และดรไฮเชงเกอร์นะครับซึ่งเป็นผู้ชำนาญการเชี่ยวชาญทางด้าน EMC ในระดับสากลเพื่อจะยกระดับท่าน แล้วก็สำหรับท่านที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับอาชีพในวิศวกรนะครับท่านจะได้ CPD ทั้งหมด 24 หน่วย นี่ครับคือหลักสูตร อย่าลืมนะครับสนใจมาฝึกอบรมกับหลักสูตรนี้กับ Kumwell เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สมัครด่วนนะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้ขอบคุณครับ